ไปทำใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นตะแกรงพัดลมเก่านะครับไปเก็บมานะครับ แล้วก็ ใช้เชือกถักอ้อมเลยนะครับ นี่ครับที่ก็เหลาประมาณนี้เลยนะครับ แล้ว พอผมใส่เสร็จแล้วผมจะเอาลวดหาลวดมารัดนะครับ สักสองช่วงนะครับเราก็จะทำประตู ปิดเปิดใส่นะครับ แล้วก็พื้นนะครับ อันนี้ก็เป็น กิ่งไม้สดดัดนะครับเอามาดัดยังสดอยู่นะครับ ยังไม่แห้งนะครับ แล้วก็จะใส่พื้นอีกทีหนึ่ง ก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะถ่ายดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำอ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะมาเก็บข้างล่างกันนะครับ แล้วก็ ข้างบนตรงที่มันขาดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกำลังจะหาวิธีเปลี่ยนมันอยู่ครับ ก็ เพื่อเป็นแนวทางหรือเป็นไอเดีย ให้กับใครได้หลายๆคนนะ